ได้
วันนี้มาตลาดนะจ๊ะ เธอซื้อเลขอะไรเหรอ ไหนดู
ไม่เบิ่ง
ตัวเนี่ย เออเบิ้งก็เอาผู้เดียวซะ
เอามาดิ
<coughs>
เดี๋ยวเจ้าจะไปออกทั่วโลก
วันนี้แม่น้อยมาตลาดนะคะ วันนี้อัดคลิปไม่ได้ถ่ายทอดสดนะวันนี้ถ่ายแห้งค่ะ ถ่ายแห้งมากินส้มตำถาด นี่กินดิบ
ตามไปตามอะไรบอก
กินดิบแล้วค่ะกินดิบแล้วเนี่ยกินเรียบร้อยแล้วอิ่มแล้ว
อะไรนั่น
อันนี้ยำวุ้นเส้นไม่หมดเลยเห็นไหมเห็นไหมนี่ กินไม่หมดเลยยำเส้นอันนี้ส้มตำถาดมากินกับเพื่อนนะคะ
เฮ้ยนะ
แม่น้อยมากินกับเพื่อนค่ะ อืม อืม อันนี้ตลาดโพสีนะคะนี่ ตลาด ศูนย์อาหารอยู่ตรงนี้จ้านี่ อาหารการกิน อันนี้คือตลาด โพสี ขายดีไหมอันนี้อันนี้อัดคลิปนะอัดแห้ง อันนี้คือส้มตำถาดค่ะ นี่ส้มตำถาดนะคะ มีทุกอย่างค่ะ กดติดตามหน่อยนะ แม่น้อยอุดร Channel แล้วก็แม่น้อยมาแล้ว มีสองช่อง แต่วันนี้แม่น้อยหมดสิทธิ์เลย คนละครึ่งใช้ไม่ได้เพราะได้มาเราไม่ เขาไม่ได้ไปใส่เขาหมดกำหนดเมื่อวานแม่น้อยเลยไม่ได้ใช้เลย อันนี้มีมาตลาดโพสีนะคะ ตลาดนี้อยู่ใกล้ๆบ้านแม่น้อยเอง มากับเพื่อนค่ะ อืมมากินกับเพื่อน หิวข้าวก็เลยมากิน กินข้าวก็ไม่ได้หรอกสั่งยำวุ้นเส้นแล้วก็ส้มตำถาดกินกับเพื่อน อืม เอาอะไรอีก
เจ้าเดี๋ยวมาลอยเดียว
ฮะเอาอะไรอีก
มือละ เนี่ยหนูเหลือไปเดียวนี่ซื้อ
โอ้ยนางเอ้ย
ลอยแรงนั้นแม่พรุ่งนี้ก็มีรุ่นแล้ว
ไม่ ไม่มีวาสนาลูกเอ้ย
เฮ้ยบอแน่แม่อะไรก็เกิดขึ้นได้ ลอยแรงนั้นนะแม่อย่าไปเดียวเนี่ย แต่เดี๋ยว
ตลาดสดโพสีอุดรธานีนะคะ อัดแห้งอัดแห้งถ่ายแห้ง นี่เห็นไหมเห็นไหมตลาดสด นี่ตลาดสดนะคะ อันนี้ก็คือ เป็นโรงอาหารที่จะมานั่งกินนะคะ สั่งนั่งกินโต๊ะวันนี้นี่ค่ะ มีหลายสิ่งหลายอย่างร้านอ้อมอยู่เลยอยากกินอะไร เข้าไปในตลาดก็คือเป็นตลาดสดมีทุกอย่างในนั้น ของสดของแห้งมีหมด เออเสื้อผ้า ทุกสิ่งทุกอย่างมีขายอยู่ในนั้น แล้วก็อยู่ในนี้ ในนี้จะเป็นศูนย์ แล้วก็มีร้านอาหารใหญ่ๆอยู่ข้างในก็มีร้านอาหารญี่ปุ่นญี่ปุ่นมีหมดค่ะ ใครสนใจกินอะไรก็มีหมด แต่แม่น้อยยังไม่ค่อยออกมาเท่าไหร่เพราะ มาทีเราก็ต้อง ถ้าเพื่อนมารับก็มาเพราะเราขับรถไม่เป็น นี่ อันนี้กินอิ่มแล้วรอเพื่อน แซ่บบ่
จะได้ของ
เสียดายของ
แซ่บ
เห็นไหม
ให้กินอยู่ผู้เดียวไหม
เอา กากินเขาก็กินได้เท่านั้นเนาะมันฝืนไม่ได้เนาะ แม่น้อยกินอิ่มแล้วปล่อยให้เขานั่งกินอยู่คนเดียว เพราะ เออแม่น้อยกินกินน้อยไงไม่ไม่กินอิ่มแล้วก็คือแล้วเลยนะไม่ลำไรอ่ะ อืม นี่อันนี้ ผัดไทยก็อร่อยนะตะกี้เออซื้อกินผัดไทยไป กินผัดไทยไปก็อร่อยนะอืม อร่อยมากๆผัดไทย อืม โอ้มีหอยอันนี้ด้วยเหรอ ฮะ อืมหอยนางรมมีด้วยลืมเห็นเนาะ นี่ ยำหอยนางรมก็มีนะคะเห็นไหมคะ อืม
ใส่ถุงใส่จานใส่ถุง
นี่ลูกชุบ โอ้มีทุกอย่างร้านนี้ เป็นหนุ่มน้อยขายกันนะคะ เห็นไหม เขาทำมาหากิน คนเราเห็นไหมส้มตำก็เป็นนี่เป็นหนุ่มนะ เห็นเปล่าอ่ะ เห็นป่ะ นี่ รายการอาหาร ตำถาดหนึ่งร้อยบาท มีบท สามหนุ่มสามหนุ่มสามมุม พากันขายตำถาดยำหอยนางรม
เสร็จปลาร้า
เห็นไหม อันนี้ถาดอีหยังย้ำสลัดบลูกนี่ยัง
ยำมะนาว
อ๋อ
หอยนางรมแซลมอนกุ้งสด
โอ้ เห็นไหมน่ากินทั้งนั้นเลย เออ
ครับนั่งรออะไรนะครับ
ใครสนใจมานะคะไม่แพงค่ะ นี่พอกิน นี่ หนุ่มน้อยทำนะคะ เด็กน้อยเห็นไหม โอเคนะคะแม่น้อยก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ถ้ารักแม่น้อยกดไลค์กดแชร์แม่น้อยด้วยค่ะขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ